ถ้าผมบอกคุณว่า ประวัติศาสตร์ที่คุณเรียนมาอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ไม่ใช่เพราะมีใครโกหกคุณตรงๆ แต่เพราะบางเรื่องถูกเล่าแบบง่ายเกินไปจนคุณไม่เคยตั้งคำถาม วีรบุรุษที่คุณยกย่องอาจไม่เคยเป็นคนดี เหตุการณ์ที่คุณเชื่ออาจไม่เคยเกิดขึ้นแบบนั้น ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกเขียนโดยคนจริงเสมอไป แต่มักถูกเขียนโดยคนที่ชนะ และคลิปนี้จะไม่ได้พาคุณย้อนเวลา แต่จะพาคุณตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเชื่อมาตลอดชีวิต ไปรับชมพร้อมกันเลย
มนุษย์ยุคกลางเชื่อว่าโลกแบน เราถูกสอนว่าคนยุคกลางงมงาย ล้าหลัง และเชื่อว่าโลกแบน แต่ถ้านี่คือเรื่องโกหกที่โลกยุคใหม่สร้างขึ้นเองล่ะ ภาพเรือแล่นตกขอบโลก นักบวชต่อต้านวิทยาศาสตร์ มนุษย์กลัวจะตกสู่ความว่างเปล่า เรื่องเล่านี้ถูกใช้ซ้ำในหนัง ในตำรา ในห้องเรียน จนมันกลายเป็นความจริงโดยไม่เคยถูกตั้งคำถาม ในความเป็นจริง นักปราชญ์ยุคกลางรู้ว่าโลกกลม พวกเขาไม่ได้เดา แต่คำนวณ ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ มนุษย์วัดเงา คำนวณเส้นรอบโลก และถกเถียงเรื่องดาราศาสตร์ ความรู้นี้ไม่เคยหายไป ตรงกันข้าม นักวิชาการยุคกลางจำนวนมากคือบาทหลวง มหาวิทยาลัยยุคแรกสอนว่าโลกเป็นทรงกลม ไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ใดที่บอกว่าสังคมยุคกลางเชื่อว่าโลกแบน คำตอบคือศตวรรษที่ 19 ยุคที่โลกสมัยใหม่ต้องการภาพศัตรู เรื่องโลกแบนถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้ยุคกลางดูโง่ และทำให้ยุคใหม่ดูฉลาดกว่า เรื่องเล่าว่าโคลัมบัสต้องต่อสู้กับคนที่เชื่อว่าโลกแบนไม่จริง ข้อถกเถียงคือระยะทางไม่ใช่รูปร่างของโลก แต่เรื่องนี้ฟังดูดราม่ากว่า และถูกเล่าต่อจนกลายเป็นความจริงปลอม ไม่ใช่คนยุคกลางที่เชื่อโลกแบน แต่คือคนยุคปัจจุบันที่เชื่อในเรื่องผิด เพราะมันเล่าได้ง่ายกว่า เราชอบเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเหนือกว่าอดีตแม้จะไม่จริง ตำนานโลกแบนไม่ได้บอกว่าอดีตโง่แค่ไหน แต่มันบอกว่ามนุษย์ยุคใหม่เชื่อเรื่องเล่าได้ง่ายแค่ไหน คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าใครเชื่อว่าโลกแบน แต่คือเรากำลังเชื่อเรื่องอะไรอยู่ในวันนี้โดยไม่เคยตรวจสอบมันเลย ไวกิ้งไม่เคยใส่หมวกมีเขา เมื่อคนนึกถึงไวกิ้งคุณเห็นอะไร ชายร่างใหญ่ เคราดก และหมวก มีเขา แต่ความจริงคือไวกิ้งไม่เคยใส่หมวกแบบนั้นแม้แต่ครั้งเดียวในสนามรบ หมวกมีเขากลายเป็นสัญลักษณ์ในหนัง การ์ตูน กีฬา โลโก้ มันทำให้ไวกิ้งดูดุ ป่าเถื่อน และน่ากลัว แต่ประวัติศาสตร์ไม่ได้แต่งตัวให้ดูเท่ นักโบราณคดีขุดพบหมวกไวกิ้งจริง ไม่มีเขา ไม่มีปีก ไม่มีอะไรยื่นออกมา เพราะในสนามรบ เขาคือความตาย เขาทำให้ศัตรูจับได้ง่าย ทำให้เสียสมดุล และอันตรายต่อตัวเอง พวกเขาคือนักเดินเรือชั้นยอด นักค้า นักสำรวจ ข้ามทะเลเปิดก่อนเข็มทิศ ก่อนแผนที่สมัยใหม่ คนแบบนี้ไม่ออกแบบหมวกเพื่อฆ่าตัวเองในสงคราม คำตอบคือศตวรรษที่ 19 โอเปร่า งานศิลป์ และละครเวที ศิลปินต้องการภาพที่ดุดันและจำง่าย ไวกิ้งจึงถูกแต่งเติมเขาเพื่อความบันเทิง เมื่อภาพถูกใช้ซ้ำ มันกลายเป็นข้อเท็จจริงในสายตาคนดู โรงเรียน หนังสือ สื่อ ไม่มีใครตั้งคำถามเพราะมันดูใช่ ไม่ใช่ภาพจำผิดๆ แต่คือความมั่นใจของเราต่อสิ่งที่ไม่เคยตรวจสอบมัน เราหัวเราะใส่คนอดีต ทั้งที่เรื่องโกหกเกิดจากยุคเราเอง ไวกิ้งไม่เคยใส่หมวกมีเขา แต่โลกยุคใหม่ยังคงสวมมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าใครใส่หมวกอะไร แต่คือเรากำลังเชื่อเรื่องอะไรเพียงเพราะมันเล่าได้ง่าย และดูเท่พอที่จะเชื่อ
นโปเลียนเป็นคนเตี้ย ถ้าพูดชื่อนโปเลียนโบนาปาร์ต ภาพแรกในหัวคุณคืออะไร ชายตัวเล็ก อารมณ์รุนแรง ทะเยอทะยานเกินตัว โลกเรียกสิ่งนี้ว่านโปเลียน complex แต่ประวัติศาสตร์ไม่เคยยืนยันว่าผู้ชายคนนี้เตี้ยเลย นโปเลียนถูกจดจำไม่ใช่จากชัยชนะ แต่จากส่วนสูง คนทั้งโลกเชื่อว่าเขาเตี้ย เพราะเขาต้องการชดเชยบางอย่าง แต่นี่คือเรื่องเล่า ไม่ใช่หลักฐานเอกสารทางทหาร เอกสารทางทหารฝรั่งเศส ระบุว่านโปเลียนสูงประมาณ 168 ถึง 170 เซนติเมตร ในยุโรปศตวรรษที่ 18 นี่คือความสูงเฉลี่ย ไม่เตี้ย ไม่โดดเด่น ไม่ผิดปกติ เพราะนโปเลียนมักยืนอยู่ข้างทหารยามจักรวรรดิ คนเหล่านี้ถูกคัดเลือกมาเป็นพิเศษ สูงเกิน 180 เซนติเมตร เมื่อชายปกติยืนข้างยักษ์ เขาย่อมดูเล็ก อังกฤษคือคู่แค้นของนโปเลียน การ์ตูนล้อเลียน หนังสือพิมพ์ ภาพโฆษณาชวนเชื่อ พวกเขาวาดนโปเลียนให้เป็นชายร่างเล็ก หัวโต อารมณ์ฉุนเฉียว เพราะการทำให้ศัตรูดูตลก ง่ายกว่าการเอาชนะเขาในสมรภูมิ อังกฤษแพ้ในหลายสมรภูมิ แต่ชนะในสงคราม ภาพจำ เรื่องเล่า ถูกส่งต่อรุ่นแล้วรุ่นเล่า จนโลกจำได้ว่านโปเลียนเท่ากับคนเตี้ย เขาไม่ใช่คนเตี้ย เขาไม่ใช่คนบ้าอำนาจเพราะปมด้อย เขาคือนักยุทธศาสตร์ นักปฏิรูปกฎหมาย ชายที่เปลี่ยนโฉมยุโรปทั้งทวีป แต่เรื่องนี้ซับซ้อนเกินไปสำหรับตำนาน การเรียกใครสักคนว่าเตี้ยทำให้เรารู้สึกเหนือกว่า มันทำให้ความยิ่งใหญ่ดูเล็กลง และเข้าใจง่ายขึ้น นโปเลียนไม่ได้แพ้เพราะเขาเตี้ย แต่ประวัติศาสตร์แพ้ให้กับเรื่องเล่าที่เล่าซ้ำจนดูเหมือนจริง และบางที โลกก็ไม่ได้จดจำคนจากสิ่งที่เขาเป็น แต่จากสิ่งที่ศัตรูของเขาอยากให้เราเชื่อ โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา ในห้องเรียนเราถูกสอนว่าในปี ค.ศ. 1492 โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา แต่คำถามคือเขาค้นพบอะไร ในเมื่อมีคนอยู่ที่นั่นมาก่อนแล้ว ก่อนเรือของโคลัมบัสเทียบท่า ทวีปอเมริกามีผู้คนอาศัยอยู่มานานกว่า 15,000 ปี มีเมือง มีอารยธรรม มีภาษา มีประวัติศาสตร์ แต่พวกเขาไม่ถูกนับ เพราะไม่ได้เป็นชาวยุโรป มายา แอซเท็ก อิงคา ชนเผ่านับร้อย บางอารยธรรมสร้างเมืองใหญ่กว่ายุโรปในยุคเดียวกัน ทว่าคำว่าค้นพบ ลบการมีอยู่ของพวกเขาออกทั้งหมด โคลัมบัสเชื่อว่าเขาเดินทางถึงเอเชีย เขาเรียกคนพื้นเมืองว่าอินเดียน จนวันตายเขายังไม่รู้ว่าดินแดนที่เขาเหยียบคือทวีปใหม่ ก่อนโคลัมบัสเกือบ 500 ปี ชาวไวกิ้งเคยตั้งถิ่นฐานในอเมริกาเหนือ นี่ไม่ใช่ตำนาน แต่คือหลักฐานทางโบราณคดี เพราะการเดินทางของโคลัมบัสไม่ใช่เรื่องการสำรวจ มันคือจุดเริ่มต้นของจักรวรรดินิยม หลังปี 1492 การยึดครอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โรคระบาด และการกดขี่ถาโถมใส่ทวีปนี้ ประชากรชนพื้นเมืองลดลงนับ 10 ล้านคนในเวลาไม่กี่ศตวรรษ ไม่ใช่เพราะพวกเขาอ่อนแอ แต่เพราะโลกใหม่ถูกนิยามโดยคนจากโลกเก่า ประโยคที่ว่าโคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา ไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นเรื่องที่ยุโรปอยากให้โลกจำเพื่อให้การยึดครองดูเหมือนการค้นพบ และการฆ่าดูเหมือนความเจริญ โคลัมบัสไม่ได้ค้นพบทวีปอเมริกา เขาแค่เป็นคนยุโรปคนแรก ๆ ที่กลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ยุโรปฟัง และประวัติศาสตร์ก็เลือกที่จะฟังแค่ฝั่งเดียว พีระมิดสร้างโดยทาส เมื่อพูดถึงพีระมิด ภาพที่โลกเห็นคือทาสผอมโซ ถูกเฆี่ยนตี ลากก้อนหินกลางทะเลทราย แต่ความจริงคือภาพนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ภาพจำเรื่องทาสมาจากหนัง จากนิยาย และจากการอ่านประวัติศาสตร์แบบผิวเผิน มันสะดวกเพราะทำให้พีระมิดดูเหมือนผลงานของความโหดร้าย ใกล้พีระมิดกีซา โบราณคดีพบสุสานคนงาน บ้านพัก โรงครัว ร่องรอยการรักษาพยาบาล ทาสจะไม่มีสุสาน ไม่มีการรักษากระดูกหัก และไม่มีอาหารคุณภาพสูง พวกเขาคือแรงงานอียิปต์ ชาวนา ช่างฝีมือ คนธรรมดา ทำงานเป็นรอบในฤดูน้ำท่วม เมื่อไรนาไม่สามารถเพาะปลูกได้ กระดูกของคนงานแสดงร่องรอยบาดเจ็บที่ได้รับการรักษา หมายความว่าพวกเขามีแพทย์ มีการดูแล มีคุณค่าในฐานะแรงงานฝีมือ คนงานได้รับขนมปัง เบียร์ เนื้อวัว ปลา อาหารระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่รัฐจะให้กับทาสที่ไร้ค่า พีระมิดไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างเท่านั้น แต่มันคือศาสนา จักรวาล และความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตาย ไม่มีอารยธรรมใดฝากอนาคตนิรันดร์ของฟาโรห์ไว้กับแรงงานที่ถูกกดขี่ อียิปต์โบราณมีทาส แต่พีระมิดไม่ใช่ผลงานของพวกเขา มันคือโครงการของรัฐที่ต้องใช้ความรู้ ความชำนาญ และความศรัทธา พีระมิดไม่ได้ถูกสร้างด้วยแส้หรือโซ่ตรวน แต่มันถูกสร้างด้วยแรงงานมนุษย์ที่รู้ว่าตัวเองกำลังสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิต และบางที เรื่องเล่าที่โหดร้ายก็ง่ายกว่าความจริงที่ซับซ้อน
จักรวรรดิโรมันล่มเพราะความเสื่อมทางศีลธรรม เมื่อจักรวรรดิใดล่มสลาย มนุษย์มักหาคำตอบง่ายๆ พวกเขาเสื่อม พวกเขาฟุ่มเฟือย พวกเขาลืมคุณธรรม
โรมันถูกตัดสินแบบนั้นมานานกว่าพันปี กรุงโรมไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วเสื่อม งานเลี้ยง การอาบน้ำ ความหรูหรา สิ่งเหล่านี้มีอยู่ตั้งแต่ยุคที่โรมันยังแข็งแกร่งที่สุด แต่จักรวรรดิยังขยายตัว ยังชนะสงคราม ยังปกครองโลก โรมันล่มเพราะปัญหาเชิงโครงสร้าง เศรษฐกิจที่เงินเฟ้อ ระบบภาษีที่ล่ม การเมืองที่เปลี่ยนจักรพรรดิเป็นว่าเล่น กองทัพที่พึ่งพาทหารรับจ้างต่างชาติ สิ่งเหล่านี้ไม่ดราม่า แต่ฆ่าจักรวรรดิได้จริง โรมันไม่ได้แพ้เพราะความป่าเถื่อนเก่งกว่า แต่เพราะจักรวรรดิใหญ่เกินกว่าจะควบคุม เส้นพรมแดนยาวนับพันกิโลเมตร ทรัพยากรถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลาง ท้องถิ่นอ่อนแอ ระบบพังจากข้างใน นักเขียนยุคหลัง โดยเฉพาะยุคคริสเตียนตอนต้น พวกเขาเขียนประวัติศาสตร์เพื่อสอนศีลธรรม ไม่ใช่อธิบายระบบ โรมันจึงถูกทำให้เป็นบทเรียนแห่งความเสื่อม คำว่าศีลธรรมเสื่อม ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องใช้ตัวเลข ไม่ต้องขุดหลักฐาน มันฟังดูจริง เพราะมันลงโทษคนแพ้ จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มในปีคริสตศักราช 476 แต่โรมันตะวันออกยังอยู่ต่ออีกเกือบ 1,000 ปี ถ้าศีลธรรมทำให้ล่ม มันควรล่มพร้อมกัน โรมันไม่ได้ล่มเพราะพวกเขาเลวลง แต่เพราะระบบที่เคยพาเขาขึ้น ไม่สามารถพาเขาไปต่อได้ และมนุษย์มักชอบเล่าเรื่องจักรวรรดิที่พังด้วยคำตัดสินทางศีลธรรม มากกว่าความจริงที่ซับซ้อน ยุคกลางคือยุคมืด เราถูกสอนว่าหลังโรมันล่ม โลกก็ดับ ความรู้หายไป วิทยาศาสตร์หยุดนิ่ง มนุษย์ถอยหลังเข้าคลอง เราจึงเรียกมันว่ายุคมืด คำว่ายุคมืดไม่ได้มาจากคนยุคกลาง แต่มาจากนักคิดยุคเรเนซองส์ที่อยากยกยุคของตนให้สว่างกว่าอดีต การทำให้อดีตมืด คือวิธีทำให้ปัจจุบันดูยิ่งใหญ่ ระหว่างศตวรรษที่ 5 ถึง 15 โลกไม่ได้หลับ มหาวิทยาลัยแห่งแรกถือกำเนิด ระบบกฎหมายพัฒนา สถาปัตยกรรมโกธิกสูงตระหง่าน คณิตศาสตร์และดาราศาสตร์เดินหน้า นี่ไม่ใช่ความมืด แต่มันไม่ใช่แสงแบบยุคใหม่ อาราม นักบวช และนักแปล พวกเขาคัดลอกแปล และรักษางานของกรีกโรมันให้รอดพ้นจากกาลเวลา ถ้ายุคกลางมืด ความรู้เหล่านี้คงสูญหายไปแล้ว ขณะที่ยุโรปถูกเรียกว่ามืด แบกแดด คอร์โดบา ไคโร กำลังสว่างไสวด้วยวิทยาการ แพทย์ เคมี ดาราศาสตร์ ยุคกลางไม่เคยมืดทั้งโลก แต่มืดในสายตาของบางคน ใช่ ยุคกลางเต็มไปด้วยศาสนา แต่ศาสนาไม่ได้ฆ่าความคิด มันให้กรอบ ให้คำถาม และให้แรงผลักดันในการทำความเข้าใจจักรวาล นาฬิกากล แว่นตา เครื่องไถเหล็ก ระบบสามแปลง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากกว่าการปฏิวัติครั้งใหญ่ใดๆ ยุคกลางไม่ใช่ยุคมืด มันคือยุคที่แสงยังไม่ส่องตรง แต่ค่อยๆ สะสมพลัง และเมื่อโลกพร้อม แสงนั้นจึงระเบิดออกมาเป็นยุคใหม่ บางที ประวัติศาสตร์ที่ถูกเรียกว่ายุคมืด อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าที่ยุคหลังไม่อยากเข้าใจ สงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดเพราะการลอบสังหารเพียงครั้งเดียว 28 มิถุนายน คริสตศักราช 1914 เสียงปืนสองนัดดังขึ้นที่ซาราเยโว โลกจึงถูกสอนว่านี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 1 แต่คำถามคือ โลกพร้อมรบอยู่แล้วหรือ ปืนแค่นัดเดียวเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ การลอบสังหารอาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ไม่ใช่ต้นเหตุ มันเป็นแค่ไม้ขีดไฟ และยุโรปในปี 1914 คือโกดังดินปืนขนาดใหญ่ ยุโรปเต็มไปด้วยการแข่งขัน จักรวรรดิ ชาตินิยมที่เดือดพล่าน ระบบพันธมิตรซับซ้อน การแข่งสะสมอาวุธ ทุกประเทศเตรียมรบ แม้จะยังไม่รู้ว่าจะรบกับใคร แผนการรบไม่ได้ถูกเขียนหลังการลอบสังหาร เยอรมนีมีแผนชลีเฟน ฝรั่งเศสมีแผน 17 รัสเซียมีแผนระดมพล สงครามไม่ใช่การตัดสินใจฉับพลัน แต่เป็นการเตรียมพร้อมมานานนับ 10 ปี หลังการลอบสังหารยังมีเวลาเจรจา แต่ประเทศมหาอำนาจเลือกศักดิ์ศรีมากกว่าสันติภาพ การประกาศสงครามมองว่าดีกว่าการถอยหลัง เมื่อประเทศหนึ่งระดมพล อีกประเทศต้องระดมพลตาม เพราะถ้าช้าคือแพ้ ระบบพันธมิตรเปลี่ยนเหตุการณ์ท้องถิ่นกลายเป็นสงครามโลก การบอกว่าสงครามเกิดเพราะปืนกระบอกเดียวทำให้ไม่มีใครต้องรับผิดชอบกับการสะสมอาวุธ ความทะเยอทะยาน และความล้มเหลวทางการเมือง สงครามโลกครั้งที่ 1 ไม่ได้เกิดเพราะปืนหนึ่งกระบอก แต่มันเกิดเพราะโลกที่เลือกสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนวันนั้นจะมาถึง และการลอบสังหารก็แค่ทำให้สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เริ่มต้นเร็วขึ้น ฮิตเลอร์ได้อำนาจเพราะคนเยอรมันชั่ว เมื่อพูดถึงนาซี โลกมักสรุปสั้นๆว่า คนเยอรมันชั่ว พวกเขาเลือกปีศาจ แต่ถ้าคำตอบมันง่ายแค่นั้น ประวัติศาสตร์ก็คงไม่เกิดซ้ำในประเทศอื่น ในยุคอื่นอีกแล้วอีกเล่า ในปี 1919 เยอรมนีแพ้สงคราม เศรษฐกิจพัง เงินเฟ้อจนธนบัตรไร้ค่า คนทำงานทั้งชีวิต ตื่นมาแล้วไม่มีอะไรเหลือ ประชาธิปไตยเพิ่งเกิด แต่ต้องแบกรับความพ่ายแพ้ทั้งหมด เมื่อคนหิว เมื่อคนตกงาน เมื่ออนาคตหายไป คำถามไม่ใช่ใครดี แต่คือใครทำให้เรารอด ฮิตเลอร์ไม่ได้เสนอความดี เขาเสนอคำอธิบายง่ายๆ และศัตรูที่ชัดเจน นาซีไม่เคยได้เสียงเกิน 50% ในการเลือกตั้งเสรี เขาได้อำนาจเพราะข้อตกลงทางการเมือง การแต่งตั้ง และการประเมินเขาผิดพลาดโดยชนชั้นนำ เผด็จการไม่ได้เดินเข้ามา มันถูกเชิญเข้าไป รัฐธรรมนูญที่อ่อนแอ รัฐบาลล้มซ้ำๆ ศาลยอมอ่อนข้อ กองทัพเลือกเงียบ ฮิตเลอร์ไม่ได้ทำลายระบบในวันเดียว ระบบเปิดทางให้เขาเอง มีคนต่อต้าน มีคนช่วยชาวยิว มีคนเสียชีวิตเพราะไม่ยอมจำนน แต่เสียงของพวกเขาถูกกลบด้วยความกลัวและความรุนแรงของรัฐ การบอกว่าคนเยอรมันชั่วทำให้เราสบายใจ เพราะมันหมายความว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดกับเรา แต่ประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วว่ามันเกิดได้ทุกที่ ถ้าระบบพังและความสิ้นหวังชนะเหตุผล ฮิตเลอร์ไม่ได้ขึ้นสู่อำนาจเพราะคนทั้งประเทศชั่ว แต่เพราะความกลัว ความพ่ายแพ้ และระบบที่ล้มเหลวทำให้ความชั่วดูเหมือนทางรอด และตราบใดที่เราเชื่อว่าความเลวเป็นเรื่องของคนอื่น ประวัติศาสตร์ก็พร้อมจะกลับมาในรูปแบบใหม่เสมอ ประวัติศาสตร์คือความจริง เราถูกสอนให้เชื่อว่าประวัติศาสตร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มีปี มีชื่อ มีเหตุการณ์ เหมือนกล้องวงจรปิดของอดีต แต่คำถามคือ ใครเป็นคนถือกล้อง อดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหายไป ประวัติศาสตร์คือสิ่งที่ถูกเล่าหลังจากนั้น มันไม่ใช่ความจริงทั้งก้อน แต่มันคือเศษเสี้ยวของความจริงที่รอดมาได้ ผู้ชนะ จักรวรรดิ รัฐ ศาสนา ชนชั้นนำ คนที่แพ้ คนที่เงียบ คนที่ไม่มีภาษาเขียน พวกเขาไม่ได้หายไป แค่ไม่ได้ถูกบันทึก เหตุการณ์เดียวกันถูกเล่าได้หลายแบบ วีรบุรุษของฝ่ายหนึ่งคืออาชญากรของอีกฝ่าย การปลดปล่อยของจักรวรรดิคือการยึดครองของคนท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ไม่ได้โกหกเสมอ แต่มันเลือกเล่า เอกสารถูกเขียนเพื่อจุดประสงค์ โบราณวัตถุถูกตีความด้วยสายตายุคปัจจุบัน แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ต้องถามว่า ใครตั้งคำถามและตั้งเพื่ออะไร ไม่มีบันทึกไม่ได้แปลว่าไม่มีตัวตน ผู้หญิง แรงงาน ชนพื้นเมือง ทาส พวกเขาสร้างโลกแต่ไม่ถูกจดชื่อ ไม่ใช่เพื่อเชื่อทุกบรรทัด แต่เพื่อตั้งคำถามกับมัน ประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกตั้งคำถามคือเครื่องมือของอำนาจ เมื่อมีหลักฐานใหม่ เสียงใหม่ มุมมองใหม่ ความจริงก็ขยับตาม ไม่ใช่เพราะอดีตเปลี่ยน แต่เพราะเรามองมันชัดขึ้น ประวัติศาสตร์ไม่ใช่ความจริงบริสุทธิ์ มันคือสนามต่อสู้ของความหมาย และหน้าที่ของเราไม่ใช่เชื่อมันทั้งหมด หรือปฏิเสธมันทั้งหมด แต่คืออ่านมันอย่างไม่ยอมจำนน เพราะคนที่ควบคุมอดีตย่อมมีอำนาจเหนืออนาคต ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้ให้เชื่อ แต่มีไว้ให้คิด และถ้าวันหนึ่งประวัติศาสตร์ยุคนี้ถูกเขียนใหม่ คุณคิดว่าคุณจะอยู่ในฝั่งของคนที่ถูกเล่า หรือคนที่ถูกลืม